ดีกับท่านกำลังชมวันทีวีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืน วันนี้เราจะมารีวิว mod ปืนกันนะครับ นี่ครับ mod ปืน นี่ปืน ลองเล่น เอาอันนี้ใช้ไม่ได้ โอเค เปลี่ยน โอเค ปืนอื่นก็ได้ ปืนนี้ก็ได้นะ โอ้โห ปืนอะไรไม่รู้อ่ะ อือหือ หือมันผมเลย มันผมเลย มันผม โคตรมันเลย มันมาก จะลองเล่นให้ดูนะครับ ปืนนี้ดิใช้ได้ไหมเอ้าใช้ไม่ได้อะ ใช้ไม่ได้อะปืนนี้เอาปืนอื่นก็ได้ ปืนนี่ ยิง โอ้โหอลังการมากครับ ดูนะครับดูนะครับ อันนี้เซิร์ฟแหลกๆหน่อยไม่เป็นไรดูนะครับดู นะครับ ปืน RPG อย่างแจ๋ว เปลี่ยน นี้ไม่ได้แล้ว มีอะไรบ้างอุ๊ย ปืนนี้จะรัวมาก คอยดูนะครับ ปืนนี้จะรัว จะยิงตัวนั้นให้ดู อย่างแจ๋ว อย่างแจ๋วนะครับรีวิวรีวิวรีวิว ปืนมีแต่ปืนดีๆ เฮ้ยอันนี้ คืออะไรวะเดี๋ยว หาปืนดีๆก่อน เราอันนี้ดิ อุ้ย อะไรวะ อุ้ย อย่างนี้ ติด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  ตุ่ม ติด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  แจ๋วเลยแจ๋วเบย ตึ๊ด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  ตุ่ม โอเค รีวิวอีก รีวิวปืนอะไรดี ลอง L96 ว่างคล้ายๆสไน ชุบปึ๊บ ยิงอะไรดีดีดียิงอะไรดียิงอะไรดี ไม่มีอะไรให้ยิงเลย เดี๋ยวลองไปหาก่อนมีอะไรให้ยิงเปล่า โหไม่มีอะไรให้ยิงเบย ไม่มีอะไรให้ยิงเบย ลองยิงก็ได้ดิเราลองยิงตรงนี้ แม่นมาก เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ก็มาดูวิธีการดาวน์โหลด ได้เลยนะครับ อย่างแรก จะดูรายการใครก็ได้ครับ ดูรายการของพี่คนนี้ก็ได้ นี่ เขารีวิวมอดปืนเดี๋ยวหาให้ดู รอแป๊บ อยู่ไหนวะ หาก่อน นี่เจอแล้ว นี่ดู เขาจะมีลิงก์โหลด กดลิงก์โหลดแล้วรอ5วิ โอเคเข้าใจตามกัน ลิงก์โหลดแล้วรอ5วิ พอรอโหลดเสร็จปุ๊บ ต้องมีแอปตัวนี้ นี่ ตัวนี้ โอเค เข้าใจ มีแอป เข้ามา พอเข้ามาปุ๊บ ยังไงวะ พอเข้ามาปุ๊บ แล้วยังไงล่ะครับ อ้าวแล้วไงครับ นี่ครับเข้ามาอย่างนี้ครับ แล้วโหลดปุ๊บมันจะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลด ก็หามันเข้าไป อ้าวอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหน นี่ดาวน์โหลด นี่ พอโหลดมาปุ๊บ นี่กดตัวนี้เดี๋ยว นี่อันนี้นะ นี่นะแล้วกด แตกไฟล์ ตกลง เขียนทับไปเลยจะทำให้ท่านผู้ชมดู อุ้ย มองไม่เห็นเลยท่านผู้ชมโถ นี่ นี่เอาใหม่เอาใหม่นี่ครับแตกไฟล์ตัวนี้ แตกตกลง ข้าม เขียนทับ แล้วก็จะได้แพ็คนี้มาโอเคเข้าใจตรงกัน ได้3อันนี้มา ออก พอออกปุ๊บ เข้า BlockLauncher โอเคเข้าใจตรงกันนะ เข้า BlockLauncher เข้าข้างล่างสุด ลง mod ลง mod ลง mod import ข้างบนสุด เข้าดาวน์โหลดเพราะเรา โหลดที่ดาวน์โหลดไว้ หาไฟล์ดาวน์โหลด นานจังวะหรือว่าเราข้ามไปแล้ว ของเราข้ามไปแล้วเหรอ ข้ามไปเมื่อไหร่วะยังมองไม่เห็นเลย เดี๋ยว เอาอยู่ในใกล้ๆเลยเลื่อนไปไหน นี่แล้วก็เข้าไอ้ตัวนี้นี่ไอ้ตัวนี้ นี่เข้า mod กดนี่ได้แล้วนี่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  แล้วก็จะลง Texture Pack ได้เข้า Texture Pack กด Select เข้าไป มันจะยากอะไรก็หาไฟล์ดาวน์โหลดเข้าไปสิหาไฟล์ดาวน์โหลดหาแฟ้ม หาแฟ้มชื่อว่า Snow กันอันนี้ Texture Pack มันก็เขียนอยู่เห็นไหมแล้วก็ Minecraft 0.14.x แล้วก็มันจะมี Texture Pack เข้ามาโอเคนี่เป็นไงได้แล้วแค่นี้แหละ ง่าย ดู จะเล่นให้ดู เล่นต่อ นี่ อะไรช่างมันอ่านไม่ออกช่างมัน ดูคลิปแล้วก็ทำเอานี่ไง นี่ ปุ๊บ ง่ายนิดเดียวโถจะยากอะไร วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม